าสนา อย่าทำตามพ่อแม่ เวลาคุณจะกราบไหว้ เวลาคุณจะกราบไหว้ คุณกราบไหว้เพียงได้แค่สองคน นั่นคือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับพระเจ้าอัลลอฮ์ พ่อแม่ห้ามกราบไหว้ เพราะพ่อแม่คือมนุษย์ระดับชั้นเดียวกัน กราบไหว้ไม่ได้ คนที่สูงส่งมีอยู่สองคน นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่านบีขาดความรัก จึงสร้างเงื่อนไขให้คนทั้งโลกนี้มานับถือในตัวของเขา ทำครอบครัวคนอื่นพังหมด นี่คือสิ่งที่หนูเจอ ในสังคมของแขก หลังจากที่นบีอายุได้ 25 ปี เขายอมแต่งงานกับเจ้านายตัวเอง ซึ่งเจ้านายตัวเองนี่แก่กว่าตัวเอง 10 กว่าปี เพื่ออะไร เพราะว่าเขายากจน เขาก็อยากรวย และหลังจากที่ เป็นสามีของผู้หญิงที่รวยแล้ว เขารู้สึกว่าเขาก็ยังโดนกดอยู่ เพราะว่าผู้หญิงรวยกว่าเขา เขาเป็นสามีแต่เขาจนกว่าผู้หญิง มันกลายเป็นว่าผู้หญิงอะเลี้ยงเขา พอมาอายุ 40 ปีในระหว่างทำการค้าขาย หนูจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยประเทศซาอุดิอาระเบียไม่ได้มีแค่ ไม่มีศาสนา แต่มีชาวคริสต์อยู่ มีศาสนายิวอยู่ตรงนั้น ด้วยอาชีพค้าขายทำให้คลุกคลีกับคน ที่ว่านับถือศาสนาคริสต์และศาสนายิว ต้องเจอนักบวชคริสต์นักบวชยิว ต้องเจอพิธีกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละหมาดของยิว เชื่อไหมคะว่าท่าละหมาดของคนมุสลิม เป็นท่าเดียวกันกับของคนยิวเลย ลองไปหาดูได้เลยว่าเหมือนกันเป๊ะก๊อปปี้มาเหมือนกันเป๊ะ และประวัติของ อาดัม อิบรอฮีม โนอาห์ก็คือเอามาก๊อปปี้มาหมดเลย แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างเช่น อับราฮัมก็เปลี่ยนเป็นอิบรอฮีม โนอาห์ก็เปลี่ยนเป็นนุ เยซูก็เปลี่ยนเป็นอีซา โมเสสก็เปลี่ยนเป็นมูซา คือลอกศาสดาของศาสนายิว เอามาเป็นของศาสนาตัวเอง เป็นของศาสนาอิสลาม ลอกมาหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ตอนที่หนูเรียนโรงเรียนคริสต์หนูเคยเรียนโรงเรียนคริสต์ตอนอยู่ม.1 ม.2 ม.3 คุณครูบอกว่ารู้ไหมว่านบีมูฮัมหมัดเนี่ยลอกคัมภีร์ไบเบิลมา หนูก็ไม่เชื่อ ว่าลอกมา หนูก็เก็บไว้ในใจ หนูก็เถียงครูกลับไปว่าไม่จริง นบีมูฮัมหมัดไม่มีทางลอกคัมภีร์แน่นอน จะไปลอกได้ยังไง เพราะว่า ซาอุมันเป็นประเทศของอาหรับ ส่วนพวกฝรั่งก็อยู่แถวยุโรปมันจะมาลอกกันได้ยังไง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราย้อนประวัติศาสตร์กลับไป เราจะรู้เลยว่าประเทศซาอุดิอาระเบีย ไม่ได้มีแค่พวกอาหรับอยู่ มีคนนับถือศาสนาคริสต์อยู่ แล้วก็มีคนนับถือศาสนายิวอยู่ หนูเพิ่งจะมารู้ไม่กี่ปีนี้เอง หลังจากที่อายุได้40ปี ที่ฟังนักบวชยิวที่ฟังนักบวชคริสต์ที่ทำการค้าขายด้วยกันเขาก็เริ่มเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอายุ40ปีเวลาผ่านไป15ปีจนกระทั่งมาอายุ40ปี พอมาอายุ40ปีไปเข้าถ้ำในภูเขา พอเข้าถ้ำเสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็บอกกับ คนทั้งเผ่าที่อยู่ตรงนั้นว่าฉันคือศาสดาที่มาจากพระเจ้าพระเจ้ามาเจอฉันในถ้ำ พระเจ้าส่งมาลาอิกัตพระเจ้าส่งเทวดาลงมาหาฉันในถ้ำ แล้วก็บอกว่าฉันคือศาสดา แล้วก็ลอกประวัติของศาสดา ยิวมาหมดเลย แล้วก็สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง ในรูปแบบใหม่ มีคนดูไหมคะ พออายุ40ปี ก็มาบอกกับเมียตัวเองที่เมียอายุเกือบจะ60แล้วว่าเนี่ยฉันฝันพระเจ้าบอกว่าให้ฉันไปเอาเมียเด็ก เมียเด็กคือใคร คือลูกของเพื่อน ก็เลยไปบอกเพื่อนว่าพระเจ้าบอกว่าให้ฉันมาเอาเมียเด็ก ก็เลยหลอกไป เด็กคนนั้นอายุ6 ขวบชื่ออาอิชะนั่นคือเมียคนที่สองของนบี